สวัสดีครับ อยู่กับฟูจิที่ไม่ใช่ภูเขาอีกครั้งแล้วนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนจาก b i o House อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ ครับ ไปดูข้อมูลเจ้าตัว Bentley Continental จี ที Convertible ไม่ใช่ Convertible ธรรมดานะครับ เป็น Convertible ที่เป็น Mulliner Edition นี่ก็คือกุญแจของเจ้า Bentley คันนี้นะครับ ปกติ Bentley กระจังหน้ากริลหน้าจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นออปชัน Mulliner Edition เพราะฉะนั้นมันจะได้ตัว Double Diamond Grille ตัวนี้นะครับ ให้ความรู้สึกอลังการแล้วก็หรูหรามาก ๆ เลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย กิโลเมตร แล้วก็คันนี้เนี่ยออปชันแน่นเป็น convertible หลังคาดำสี Onyx ข้างในสีแดง คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ Twin Turbo ให้แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยก็ สี่จุดหนึ่ง วินาทีเลย เพราะฉะนั้นขับสนุกแล้วก็สบายที่สำคัญครับ หน้าตาของมันต้อง luxury มาก ๆ เลยทีเดียวครับ นี่ก็คือไฟหน้าที่เปรียบเสมือน crystal cut หรือว่าเราจะให้ความรู้สึกเหมือน chandelier ก็ได้นะครับ เพราะว่านี่ครับ ดู detail ข้างในมันจะมีเหมือนความรู้สึกเหมือนเพชรไปด้วยคริสตัลไปด้วย เวลาเราขับตอนคืนแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึงความอลังการมาก ๆ เลยครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของมัน นี่ก็คือ wheel center cap ที่ไม่หมุนไปตามล้อนั่นเองครับ ถ้าเราเห็น grille หน้า Double Diamond แล้วเห็นล้อแบบนี้แปลว่าคันนี้เนี่ยเป็นสเปค Mulliner ที่สูงสุด ๆ เลยครับ และนี่ก็คือช่วงท้ายแล้วก็ไฟท้ายของตัว Bentley Continental จี ที Convertible คันนี้ครับ นี่ฮะ ไฟท้ายก็มีdetail ในเรื่องของความเป็นคริสตัลไปในตัวด้วย แล้วก็shape ของมันนะครับ ก็match กับตัว exhaust tip นะครับ เป็นวงรีเหมือนกัน เรามาดูภายในที่เก็บของของ Bentley Continental คันนี้กันดีกว่าครับ นี่ครับ กดตรงนี้ง่ายๆครับ ตรงปุ่ม Bentley ตรงนี้ปึ๊บ และนี่ครับ ภายในที่เก็บของของ Bentley จี ที ซี คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยมีที่เก็บของประมาณหนึ่งสามารถวางถุงก๊อฟได้ หนึ่ง ถุงพอดีนะครับ shopping bag ของสาวๆ ของเพื่อนๆ ก็สามารถเก็บเข้าไปข้างในได้ครับ สบายมาก นี่ก็คือความ practical ของ Bentley คันนี้นะครับ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูภายในของรถคันนี้เนี่ย ผมอยากให้ฟังเสียง วี แปด หวานๆ คันนี้สักนิดหนึ่งไป เดี๋ยวเราไปฟังกัน และนี่ก็คือภายในของ Bentley Continental จี ที Convertible คันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าความเป็น Mulliner Edition เนี่ย มันมีความพิเศษมาก ๆ หลายอย่างเลยนะครับ นั่นก็คือ fascia ตรงกลางนะครับ gloss black ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะโชว์ความ Mulliner ตรงนี้เลยนะครับ จะเขียนเลยว่า Mulliner ที่ตรงนี้แล้วก็ที่กาบบันไดก็จะเขียนคำว่า Mulliner เหมือนกันนะครับ Bentley เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหนังมาก ๆ นะครับ ถึงความเรียบเนียนไม่มีรอยแผลในหนังพวกนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูที่แผงประตูแล้วก็ตัวเบาะนะครับ มันจะโชว์ความ stitching ที่ไม่เหมือนใครครับ เพราะว่ามันเป็น stitching ของ Mulliner Edition จอตรงนี้สามารถปรับได้ สาม จอนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กดหนึ่งที่ นี่ครับให้ความรู้สึก นี่ฮะทั้งจับเวลาทั้งเข็มทิศนะครับ ถือว่ามีความรู้สึกเหมือนอยู่บนเรือยอชต์ด้วยซ้ำนะครับ อีกกดอีกทีหนึ่งสามารถเปลี่ยนเป็น ปิดไปเลยก็ได้ถ้าใครไม่ชอบจอพวกนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นความ clean สำหรับใครที่ขับตอนคืนแล้วไม่อยากให้มีจอไม่มีแสงไฟนะครับเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้นะครับก็ให้ความรู้สึกจับแน่นมือถนัดมือมากไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ พวกปุ่มไฟเลี้ยวปุ่มปัดน้ำฝนถึงแม้กระทั่งปุ่ม Cruise Control ก็ให้ความรู้สึกเนี่ยครับโอ้โหตรงปลายมีความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็อลังการมากๆเลยครับมาดูในส่วนของการ control ตรงกลางดีกว่าครับเนี่ยครับก็จะมีเกียร์ตรงนี้นะครับเหยียบเบรกกดที่ตัว B แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับเวลาจอดก็แค่กดตัว P ปุ๊บ ง่ายแค่นี้เองนะครับโหมดการขับขี่ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดนะครับนั่นคือ Sport นะครับ Bentley Comfort แล้วก็ Custom นะครับ Custom ก็คือ Individualize นะครับปรับโหมดช่วงล่างต่างๆ นี่ก็คือ Bentley Continental จี ที Convertible นะครับ คันนี้เนี่ยตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านปลายนะครับ ประหยัดไปเยอะมาก แล้วก็รถสภาพดีมากเบาะหนังเรียบเนียนกริบเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ของรถ used ของเราเนี่ยผ่านการตรวจเช็ค โดยช่างมีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี แล้วก็ตรวจเช็คกว่า ห้าสิบ รายการนะครับ หวังว่าทุกคนจะถูกใจแล้วก็ชอบคันนี้แล้วก็จะหวังว่าจะมาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ยังไงผมฟูจิที่ไม่ใช่ภูเขา เป็นตัวแทนจาก BAutohaus วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ